안녕하세요 สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องติ่งให้สุด
เย้ กลับมาแล้วนะคะกับทริปท่องเที่ยวกับ TREASURE <laughs> เออก็เรียกได้ไหมเรียกได้
ที่ เป็นคนเกาหลี
แหละเป็นแบบเป็นทริปท่องเที่ยวกับ TREASURE นะคะก็คือ Find Your Korea EP นี้เป็น EP ที่ 5 แล้วเป็นสถานที่ที่ 5 ที่พวกเราไปเที่ยวกับ TREASURE นะคะ จากแบบ4ที่ที่ผ่านมาคือแบบ TREASURE แบบ ค่อนข้างที่จะ present ให้พวกเราได้เห็นเสน่ห์ของแต่ละเมือง แต่ละจังหวัดแต่ละสถานที่ของเกาหลีให้พวกเราได้ รู้จักและได้ซึมซับแล้วแบบเราค่อนข้างที่จะอยากติดตาม ตามรอย ตามรอยดีกว่า TREASURE ดีกว่า
อยากไป เกาหลีใช่ค่ะ อืม
เดี๋ยววันนี้เราไปดูกันอีกสถานที่หนึ่งดีกว่าว่า TREASURE จะพาพวกเราไปที่ไหน นะคะ ไปดูกันดีกว่าว่าอาหารจะน่าทานสถานที่จะสวยงามแค่ไหนไปกันดีกว่าค่ะ
ตุ้ง
โอ้ทะเลอีกแล้ว
여기가 강릉인가?
This is 강릉. Find your
ครั้งหนึ่ง
เกาหนึ่ง
Korea. 안녕하세요, 트레저입니다. 네, 저희가 이번에 관광공사 마지막으로 찾은 곳은요,
คือ สงสัยว่าไอ้ป้ายแบบเนี้ยคือ TREASURE เอาไปตั้งรายการเอาไปตั้งหรือว่ามีอยู่ที่เกาหลีอยู่แล้วอะสังเกตว่ามันมีแบบอย่างเงี้ยตลอดเลยนะ
스마트 도시이자 청정도시 강원도 강릉입니다.
มันก็คือแบบว่าสร้าง
강릉 하면 떠오르는 키워드 있죠.
แลนด์มาร์คให้กับแต่ละสถานที่อะ
커피거리도 유명하고요.
바다.
이제 바다,
อืม
서핑 타러 많이 오는데 저희가 나중에 서핑도 할 것 같습니다.
หนูจะ ไปโต้ขึ้นเหรอลูก
네, 오늘 우리가 여행하면서 이제 강릉 키워드를 이제 만들어 갈 겁니다.
ฮะ ไปโต้ขึ้นเหรอ
예.
와우. 첫 번째 스팟이 바로
네. 첫 번째 스팟이 바로
여기입니다.
영지.
หาดยองจิน สมัครร่างกายเยอะ โอ้
อ๋อลูกคอบลินเหรอ
เออกอบลิน
엄마 이때야.
หนู
야,
소리가 좋아요.
파도의 소리.
네, 오랜만에 들어요 이거.
그럼 귀 대고 오세요.
ชอบเสียงลมเสียงคลื่น
เออ
야, 사야.
อย่าแกล้ง
저거.
한번 가볼까요, 여러분?
한번 let's go?
네, let's go.
นี่
Let's go.
กอบลินจริงๆ
นี่นี่นี่
여기가 그 유명한
ด้วย
도깨비 촬영지 아니겠습니까?
จุดขาย อุ้ยหล่อมากฮารุโตะ
이렇게 도깨비 촬영지 왔는데요.
หันมาเมื่อกี้หล่อมาก
네.
여기서 to-do list 하나 해야겠죠?
네.
อื
바로 패러디 아니겠습니까?
ม
와우.
딱 이렇게 나와가지고
ถามจริง
너 뭐야? 너 뭔데 불러?
เออ
저 안 불렀는데요? 그 연기하시면 됩니다 이제.
네.
그러면 이제 해볼게요.
อ่าอ่าอ่า
준비됐어요?
네.
이렇게 힙하시네.
อีบ้ามันคอด้วย
아저씨 그걸 왜 들고 있어요?
가라면서 왜 말 걸어?
저 봐요. 아저씨랑 안 어울려요.
처음 듣는 얘기야 진짜로.
<laughs> อารมณ์มันแบบ
저도 돼요. 제 아저씨.
하나도 안 들려.
하나도 안 들려.
It's beautiful life, beautiful day.
ดูเลย
너는 내가 살 텐데.
다 됐어요? 할까요?
อยากให้จองอูมาว่ะ
근데 그 꽃은 뭐예요?
가라면서 왜 말 걸어?
아니 그게 아니라 그거 뭐냐고요.
อื ม
아저씨랑 안 어울려요.
처음 듣는 얘기인데?
아니 줘봐요. 안 어울리니까.
ซาบซึ้งมาก
줘도 돼요. 오늘 제 생일이거든요.
เอ
난 항상 생일날 풀만 받네.
อ
근데 이 메밀꽃은
แบบ
꽃말이 뭐예요?
อาซาฮีแบบลุคอาจาชีมากอะ
연우.
อาชี
น่ารัก ไอ้ยะ
It's beautiful life,
มามา
ขอซาวแท็กด้วย
beautiful day. 나나나나 내가 살 텐데.
น่ารักว่ะ
어우, 완전 잘했습니다.
네, 여러분들 저희가 이제 또 도깨비 촬영장에서 도깨비 패러디를 한번 해봤는데요.
네, 그럼 저희 이제
ทำไม
안목 커피 거리로
โอ
가실까요?
네, 가볼까요?
้
สนใจกาแฟ
ไปกินกาแฟกันเถอะ
안목!
안목!
ดุกดิกจังวะ
아니.
เป็นเด็กซนมากอ่ะโอ้ยมุมนี้สวย
네, 여러분 저희가 또 이제 강릉에서 커피를 마시러 안목 커피 거리 왔는데요.
와우.
เนี่ยสวยดีนะแบบมีป้ายอย่างเงี้ยตั้งทุกที่เลยโอ้
잘 먹겠습니다.
มันก็มันก็ค่อนข้างมันก็ดีนะที่เหมือนว่า
맛있게 먹겠습니다.
강릉의 커피거리에서 이제 디저트를 즐길 건데요.
มันก็จะ ทุกคนก็จะได้รู้ ว่าตรงเนี้ยสถาน
뭐 시키셨어요, 다들?
ที่นี้เรียกว่าอะไรคือที่ไหนอะไรอย่างเงี้ย
อืม
또 저는 딸기 라떼를 시키고,
จังเลย
อยาก กินสตรอเบอรี่ลา
루트는 오늘 또 망고로,
네, 망고라떼.
เต้ ว้า
그린 tea, 원래 녹차 좋아하시고,
ย
그쵸?
ชาเขียว
또 저희가 또 유명한 커피 골목에 왔는데 우리 커피를 또 잘 못 마시잖아요.
ไม่มีใครกินกาแฟเลย
그래서 아사히만 다시 <laughs> 커피를 시켰는데 아사히의
네.
อาซาฮี ไง
มี
맛평가가 가장 중요해요.
เออ
지금까지 마셨던 아메리카노 중에 좀 제일 맛있습니다.
อเมริกาโน่ น้องยังเด็กอยู่ไงไม่กินกาแฟ
와. 근데 다들 디저트는 어때요?
ไม่เกี่ยวอ่ะไม่เกี่ยวว่า เด็กว่าโตแค่ไม่กิน
저는 약간 디저트 알못인데
เออ
티라미수 너무 맛있어요.
นี่ไงกินทีรามิสุแทน
อะไรประมาณนั้น
시래기 커피 맛이거든요.
อู้ มันน่ากินมากเลยอ่ะ
그래가지고 굉장히 맛있습니다. 꼭 먹어보세요.
이 디저트는 아마 다른 곳에서 저는 한 번도 못 먹어본 것 같긴 하거든요.
ว้าว
그래서 여러분들도 한번
ว้าว
도전해보세요. 와우, 대박이다 이거.
뭔가 당 충전이 된다.
여기가요, 경치가 진짜 굉장히 이쁩니다.
바닷가 주변에 이렇게 놀러 오면은 바다를 볼 수 있는 곳에 앉아야 됩니다.
맞아요.
근데
시원하고
อาซาฮีชุดนี้น่ารักดีเนาะ
시원하지? 바다 이렇게 좋은 경치 보이지?
อืม
여기 좋은 사람들과 대화 나누지. 삼박자 맞죠?
To-do list 정해드릴까요?
아, to-do list 뭐가 있을까요?
감성적인 거.
사진이 어때요? 사진.
사진 어떻게 찍냐?
오.
바다 보이게 이렇게 앉아가지고 이렇게 여기서 이렇게 찍는 거죠.
그쵸. 커피랑 이렇게.
อืม เมอเมอเมอเพอเพอเมอเมอ
โอ้โห พี่จีฮุนนี่ก็คือแบบเอากาแฟมาเป็นพ็อป
เออ กระดกกินทิปกินทิป
뭔가 타야 될 것 같은 느낌 좀 들죠?
그쵸, 그쵸.
오늘 저희가 강릉에 온 김에 이제 서핑을 이제 시켜주셨는데요. 서핑 처음 해보시잖아요, 다들.
ไปเล่นเซิร์ฟ
네.
서핑 완전 처음이에요.
저 지훈이 형 좀 잘한다는 소문 좀 많이 들었는데.
네.
잘하진 않고요. 해본 적이 있다.
อืม
그러면 서핑
เออถ่อมตัว
타러 let's get it?
네, let's get it.
안녕하세요.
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 โอ้
이거
โอ
모래가 안 들어가죠? 먼저 보드에 올라가는 방법을 설명드릴 거예요.
้
자, 저희 이제 절로 이동할게요. 네.
เด็กYGเคยไปป่ะที่เนี่ย มันคุ้นจัง ท่าทางอ่ะมันดูคุ้นคุ้น
야, 제가 할게요.
น้ำเขาใสมากเลยเนาะ
อืม
ว้าว
그렇지, 앞발로 쭉.
ยืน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 
คือ
좋아요.
อย่าดำ
มันนิ่ง
더 일어나, 더.
ยืนว้า
มากเลยค่ะ
그렇죠.
ว
잘했어요. 다시 엎드리세요.
โอ้
아니, 뭐야? 아니, 어떻게 하는 건데? 우와, 우와, 우와.
เหมือนง่ายอ่ะ
아, 모르겠어요.
อาซาฮีไม่ขึ้นอ่ะ
เหมือนง่าย อาซาฮีหนึ่งเอาเร็วเอา เอา
잘하는데?
กลัว อืม ถึงไม่มีคลื่นก็แบบว่าฝึกอย่างนี้ได้เนาะ ก็น่าสนุกว่ะ
อืม
네, 여러분,
ตกดินแล้ว
저희 서핑까지 모두 완료했습니다.
아우, 평소에는 잘 찾아올 수 없는 곳에서 이렇게 멤버들과 커피 거리도 가고 서핑도 해보고 얼마나 좋은 추억입니까? 강릉에서 이렇게 좋은 추억 쌓고 가셨으면 좋겠습니다.
มันเป็นรายการที่ ดีมากๆเลยเนาะ
강릉편에 특별한 것이 또 있죠, 로토 씨?
이 영상을 보시고 SNS 이벤트에 참여하신다면은 강릉 굿즈를 선물 드리겠습니다.
와.
โอ้
오늘 이제 강릉을 마지막으로
เอออยากได้
Find Your Korea도 모두 다 끝나게 되었습니다. 모두 고생
와,
อ๋อ
많으셨습니다.
เอ้า
고생하셨습니다.
저희가 이제 Find Your Korea를 통해서 5개 도시를 이렇게 제일 처음에 목포,
เอ้า ทำเลยอ่ะ
그다음에 안동, 그다음에 부산, 전주, 강릉 이렇게 왔는데 특히 일본 친구들의 소감이 궁금하죠. Find Your Korea를 통해서 이렇게 여행 다녀온 기분이 어떻습니까?
뭐 저는 한 홍대 약간 그쪽밖에 몰랐었는데 이제
서울 쪽.
새로운 거 알아가서 굉장히 재밌었고.
뭐 저희한테는 뭐 다 특별했죠. 약간 이런 경험이 없으니까 너무 감사하죠, 저희는.
감사한 마음을 담아서 댄스 한번 쳐주세요.
네, 알겠습니다.
네.
감사합니다.
อืม
감사합니다.
อะไร
Find Your Korea를 보시고 저희 대한민국의 거점 도시도 많이 찾아와 주시고 저희 트레저도 더더 사랑해 주셨으면 좋겠습니다. Find Your Korea!
코리아! 지금까지 트레저였습니다.
เนี่ยบ๊ายบาย
감사합니다.
저희의 Find Your Korea 마지막 collect book인데요. 마지막으로 한번 꾸며볼까요? 예!
네.
나랑 있자. 가지마 가지마 girl. 그냥 나랑 있자. It's up to you. 네가 뭐라 뭐라 내게 말해도 위험 위험해 yeah. 나랑 있자.
หมดแล้วเหรอหมดแล้วจริงๆเหรอ5 โมงเองอ่ะ อ้ายยังไม่จุใจเลยอ่ะ อยากไปเที่ยวต่อ แต่ก็เป็นเมืองที่บางเมืองอ่ะเป็นเมืองที่เราไม่เคยได้ยินชื่อด้วยนะ
ก็ไม่ใช่คนเกาหลีอะค่ะ
อ๋อเอออ๋อเออเออเออ
เออ
แบบ
ก็ไม่ใช่คนเกาหลี
อย่างนี้มันก็ดีไงมันก็ดีไงก็แนะนำคนต่างชาติหรือแบบนักท่องเที่ยวให้รู้จักกับเมืองอื่นๆบ้างที่แบบว่าไม่ใช่แบบพวกเมืองหลวงหรือไม่ก็แบบย่านที่แบบดังๆอะไรอย่างนี้อืม
ก็ทุกที่มีเสน่ห์เฉพาะตัวอย่างครั้งหนึ่งเนี่ยที่หาดหาดเนี้ยก็คือแบบ คนอย่าง อ่ะEP ก่อนหน้าก็คือเป็นไปที่ ปูซานใช่ปะเอออันนั้นก็ปูซานก็เป็นแบบ ก็เป็นทะเลอีกแบบหนึ่งที่แบบ ถ้าเทียบบ้านเราก็น่าจะประมาณภูเก็ต เออที่มันแบบมีทั้ง
อืม
<clears throat> มีทั้งโซนที่เป็น เมืองโซนที่เป็น ทะเลอะไรอย่างเงี้ยแบบเป็นเมืองเมืองริมทะเลอะไรอย่างเงี้ย เออก็ดีอ่ะทุกที่คือแบบมีความเป็นแบบเป็นเสน่ห์
มันจะมีเอกลักษณ์ของแต่ละเมืองใช่ไหม
ของ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่ภูเก็ตปูซานนี่ต้องประมาณพัทยา
พัทยา เออเออ
พัทยา แอบเสียดายนะคะไม่แอบอะเสียดายเลยก็คือแบบจบแล้วว่ามีแค่5 EP อะ Find Your TREASURE นะคะต้องคิดถึงมากๆแน่เลย เดี๋ยวเราไปรอดู
มาเราดูเดี๋ยวเรามาลองดูของเรา
คอนเทนต์
<laughs> แล้วไปเกาหลี
รอดูคอนเทนต์ใหม่ๆก็ได้นะคะ ว่า TREASURE จะมีอะไรมาให้พวกเราได้ดูอีก สำหรับ Find Your Korea ทั้ง 5 EP นี้นะคะ ก็คือแบบ ชอบมาก ชอบจริงๆ แบบเราได้รู้จัก
ต้องอยากไปแน่นอน
แลนด์มาร์คของเกาหลีเพิ่มอีกหลายๆที่เลยนะคะ ก็ ดีมากๆอ่ะ ประทับใจ ถ้ามีโอกาสเราก็จะไปตาม นะคะ ถ้ามีโอกาส แต่ว่ารอติดตามผลงานของ TREASURE นี่คือแน่นอนค่ะ ไม่พลาด <laughs> เรียนฝากทุกคนนะคะ กลับไปย้อนดูที่ช่องหลักของ TREASURE ด้วยนะคะ เพิ่มยอดวิวให้กับ TREASURE ของพวกเราด้วยนะจ๊ะ
สำหรับวันนี้ช่องติ่งให้สุดก็ขอลาทุกคนไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วจ้าบ๊ายบาย
อันยอง
나랑 있자. 가지마 가지마 girl. 그냥 나랑 있자.